สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับผมสวัสดีเสาร์วันเสาร์ครับผม สิมาเปิดราคาควายครับผมสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมบ้าน วังหมื่นนะครับผมตำบลในเมือง อำเภอ เมืองหนองบัวลำภูครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัยครับผม
ผม
ยุคขอบของพ่อสวัยนะครับผมจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม ไปชม โคมแรกเลยครับ
ครับ
มีจากตัวจากโคมครับพ่อมื้อนี้
มีอยู่สามคมครับ
มีอยู่สามโคม
สามคม
นะครับเปิดเบิดเลยนะครับ
ครับ ทั้งสามคมเลย
เปิดเบิดทั้งสามโคมนะครับผม
เอาที่แรกเขาก็ต้องเอาเปิดกันโคมนี่ก่อน
เอาราคาเบาก่อนนะครับ
ครับเอาราคาเบาก่อน
โคมแรก
ครับโคมแรก
แม่นี่ซื้อว่างไหนครับพ่อครับ
นี่นี่ซื้อ ดอกลักครับ
แม่ดอกลักนะครับ
ดอกลักครับ
แม่ดอกลักเป็นควายเชื้อสายมั่งไหนครับ
ควายเสือสายซุ่มมาจากสายเพชรอุดรครับตัวนี้
สายเพชรอุดรนะครับผม
ครับ แล้วก็ ลูกงามลูกผสมอ่า
ลูกนอกนะครับ
ครับตัวนั้น
โอ้ลูกนอกคือ
ลูกตัวนอก
หัวกะโหลกใหญ่ดีฮะ
ครับงามหน้าตาจ้ำจ้ำดีครับ
ครับผม เบิ่งความงามของแม่นะครับผมความสูงอยู่เท่าไหร่นี่พ่อ
ร้อยสี่สิบพอดีครับตัวแม่
หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม
ร้อยสี่สิบครับ
อุดมทัศนีควายนะครับไทยมี
ครับทองอยู่ ตัวนี้ทองแล้ว
นะครับผม ทองอันไหนไว้ครับ
ทองมาคุ้ย บ้านครับคุ้ยเพิ่นมีพ่อพันธุ์อยู่บ้าน
ควายพอพันธุ์อยู่บ้านนะครับผม
พ่อพันธุ์ครับไงครับราคาแพง
ครับเออบักพร้าวใหญ่ครับผมแข้งขาใหญ่
ตาแต้มแก้มจ้ำดี
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เดี๋ยวเบิ้งรอบๆตัวนะครับ ลูกจักเดือนแล้วนี่พ่อ
ลูกได้ แปดเก้าเดือนแล้วครับ แปดเก้าเดือน
โอ้เรื่องแม่ครับ
ตัวแม่ครับลูกแม่งาม
ตัวแม่โอ้ อ้วนงามดีขนาดครับ แปดเก้าเดือน
ตัวแม่ท้องได้หาเดือนแล้ว
แม่ท้องหาเดือนนะครับ
ครับ ประกันท้องให้ฟังอยู่ตัวนี้
ถ่ายครับผม
ประกันท้องเลยตัวนี้
ประกันท้องนะครับ
ครับ
กกหางใหญ่นะครับ
ซื้อสองได้สาม
แข้งขาดีครับ
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามครับ
ครับ
ราคาครับพอครับ
ราคาเปิดไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นราคานี่ต่อรองได้อีกบ่พ่อ
ครับได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผมแม่ลูกนะครับ
ครับเป็นแม่ลูก
อ่าโคมแม่ลูก สองตัวเครื่องนะครับ งามดีนะครับอุดมทัศนีควายไทยกับมี่นะครับผมตาแต้มแก้มจำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับลูกก็อ้วนดีขนาดครับ
ลูกไงล่ะ
ครับ
ลูก
เป็นตะหูนะครับ
ลูกคู่ครับเป็นยัง
ครับ โอเคครับผมชมโคมต่อไปเลยครับพ่อครับ
ครับมาคมมาเบิ่งคมแม่ลูก ความ
นี่ก็โคมแม่ลูกอีกนะครับ แม่หยังนี่ครับ
แม่ เขาตั้งชื่อไว้เนี่ยหลังบ่แม่นี่ว่าได้มีชื่อเด้
บ่ทันมีชื่อนะครับ
ครับเอาไปตั้งเองเลยแม่นี่
เสื้อสายมาจากไหนครับ
ครับเสียสายอุทัยตัวนี้
เสื้อสายอุทัยนะครับโอ้หน้าตาครับผม
ครับ ตาตากันใหญ่สูงครับ
หน้าตาทางอุทัยครับผมสูง
กล้วยตัวนี้สูงร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
โอ้
ร้อยห้าสิบบ่ขาดตะละเม็ดวัดได้เลยตัวนี้
โดนโดน ครับ นานๆจะมีเทือนะครับ
ครับ
เทียบกับความสูงของพ่อแล้วนี่
เบิ่งเลยขนาดผมร้อยเจ็ดสิบเนี่ยกล้วยสิท่วมหัวผมเลย
ท่วมหัว ครับท่วมหัวเลยครับ
ครับ
แข้งขายาวครับ
ครับเป็นกล้วยลูกแรกครับตัวนี้
ควายลูกแรก
ครับ
ลูกเพิ่นออกมาจากจากมือจาก
ได้สองเดือนพอดีครับ
นั่นครับ ได้สองเดือนครับ เดี๋ยวท้ายรอบๆนะครับ
ครับ
สายอุทัย
ครับสายอุทัยลูกตัวแม่ย่างดี
ครับ สูงยาว
ครับขั้นเบิ่งไกลๆมันค่อยรู้จักว่าตัวใหญ่คันเลี้ยวเบิ่งไกลๆคือยังบ่ใหญ่
แม่นครับ <laughs> อ๋อ
เออเขาเบิ่งใกล้เขารู้จักว่ามันเป็นตัวใหญ่
กกหางใหญ่ ครับ
สูงจริงๆตัวหัวพุ่นละ
ครับ นี่ครับลูกสองเดือน โอ้ลูกก็ แข้งขาดีครับ
ครับ
ลำโตดี เงาสูงขึ้นแม่อยู่
ตัวนี้มีใบเกิดพร้อมครับตัวลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าบ่ครับ
ครับผม
โอ้ สายเลือดดีอีกต่างหากนะครับ
สายเลือดดีครับ มีใบมีใบเกิดพร้อม
ครับ ราคาครับพ่อ
ราคาเปิดไว้สามแสนห้าหมื่นบาทครับ
สามแสนห้าหมื่นนะครับผม ควายเลือดดีนะครับ แม่ลูก
ทองยังว่างอยู่
ท้องว่างครับ
ครับอีกเดือนหน้าก็ผสมได้เพราะว่า
หูว่าพ่อนี่
จะ
เลี้ยงเป็นจังไหนครับ สายทางอุทัยนี่ครับ หูหูบ่สนอก
โอ้ยหูครับหูครับไว้ยังครับเรียงมาบายได้เบิดทุกสิ่งละครับบายได้เบิ่งตัวกล้วยนี่บ่มีตัวแค่จักตัว
ครับ ครับ
มีแต่ตัวหูเบิ่งนมีตัวหัว
<laughs> ท่วมหัวครับ ลูกก็เป็นตาฮัก
ครับลูกงามลูกเกียดหนามันเป็นดีก็ยังบอนขนยังบอนโดนเถีย
ครับ ครับ ขายาวดี
ครับถ้าขนล้นก็เบิ่งมาได้เรื่องละงามแหละ
ครับมุมนี้ว่าแม่นยีราฟ
อืม
<laughs> ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้หญ้ามึงดูหญ้าแห้งหมดบัดทีนี้
ครับ
เกี่ยวหญ้าบ่ไหว
เกี่ยวหญ้าบ่ไหวแม่นบ่พ่อ
ครับมันหลายตัวโพด
<laughs>
ครับ
ครับ ครับ เชิญโคมต่อไปครับ
ครับ บัดทีนี้เปิดคมสามมาที่นี่
โคมสาม งามครับ สูง แม่นี่สูงครับ แม่นี่หนา โคมสามครับแม่หยังครับพ่อ
แม่แตงโมครับแม่แตงโม
แม่แตงโม
แม่
แม่แตงโมควาย เสื้อสายมั่งไดพ่อ
ครับเชื้อสาย มาจาก กล้วยอะไร ยังไม่รู้จักว่าอันมาจากข้างไหนแต่ว่ากล้วยซื้อมาครับกล้วยซื้อมา
อืมครับ
ครับ
ตาแต้มครับผม
ครับ
ความสูงอยู่เท่าไหร่นี่พ่อ
ก็สูงร้อยสี่สิบที่กันตัวนี้ก็ได้
ร้อยสี่สิบครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแม่นี่หนา
ครับ นะครับไงเงา
ครับผมแม่นี่หนาใหญ่ยาวครับ
ครับเงา
หนากว่าเมื่อกี้
ครับ ตัวตัวนี้เป็นลูกของซูโม่ตัวตัวใหญ่ตัวนี้
อ่ะ ตัวเอื้อยนะครับ
ครับผม
ลูกแม่ทั้งสองพ่อ
ตัวนี้ตัวลูกเถอะครับตัวออกมาใหม่
อันนี้ลูกผูนะครับตัวตัวน้อย
ครับ ออกไปสิบตัวมือนั่นตัวนี้
เอาลูกตัวใหญ่ ตัวใหญ่ลูกของซูโม่นะครับเสื้อ
ครับตัวลูกของซูโม่
เสื้อสายของซูโม่นะครับจักจักเดือนจักปีนะพ่อ
ตัวนี้ได้ สิบเดือนนะครับ
สิบเดือน
ครับได้สิบเดือนนะตัวนี้
ได้สิบเดือนนะครับ
ครับมือนี้เปิดโค้มสามเลย
เปิดโค้มสาม ตัวน้อยเด้อครับลูกผู้ใด
ตัวน้อย คุ้ยอัน พอพันธุ์อยู่บ้านครับ
พอพันธุ์บ้านๆนะครับผม
พอพันธุ์อยู่บ้าน
โอ้ออกลูกมายังท้องเบ่งอ่างลางคือเก่า
มันคุ้ยคนไง
ครับ
ลูกกระโต ไหวบ้านปันมัวหลังยันที่รีบละ
<laughs> ครับ
ลูกงาม ให้ลูกงามดีที่โต
ครับให้ลูกงาม
อันนี้คือกล้วยลูกโตที่สองครับลูกสองหนึ่ง
ลูกสอง
ครับบนกล้วยแม่แก่แม่นั่น
โอ้ ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายลูกให้เบิ่งอีกนะครับลูก นอกตัวใหญ่
ครับลูกงามตัวตัวลูกใหญ่งามดีครับ
ครับ โอ้หน้าตา
ครับหน้าตาดี เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ออกมาสิ
หน้าเพิ่นงามเนาะพ่อเนาะ
ครับ ไปมาข้างหน้าเนี่ย อ่ามางามดี
นี่ครับ
ครับ
ลูก ลูกแรก ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีอ่องข้อ
ครับอะไร ครับถุงท้ายถุงเท้าดีตัวนี้ถุงขาเลยครับถุงขา
ครับ ครับผม
นี่ถุงเท้าดี
ถุงเท้าขาวนะครับ
ครับ
กำไล
ทำไร
ขาดดำ
ครับ
โคมสามนี่ว่าราคาไปหลายเป็นไหนครับพ่อ
คมสามไม่เปิดเป็นราคา สองแสนห้าหมื่นบาทครับ
สองแสนห้านะครับผม
ครับสองแสนหาขายตึกๆเลยเพราะว่ามัน
ครับ
จะเอากล้วยออกละสิจงไว้ตั้งแต่แม่
อ๋อ จะเอาไว้แม่แม่ดอนเนี่ยครับ
ดอน ครับ
เพียงแม่ดอนไว้
ครับแท่งแม่ดอนเพราะว่าแม่ดอน อ่าได้ท้องมันแก่เติบแล้วครับแม่ดอนได้
อ๋อท่องทับกับมันไดไว้พ่อ
ไปก่อน
ทับกับมันไดไว้ครับแม่ดอน
ครับอันมังกรขาวไว้ครับ
มังกรขาว
ครับตัวมังกรขาวไว้ ครับตัวแม่นางตัวแม่นางตัวนั้นก็
แม่นางเปิดอยู่ป่ะครับ
บ่แม่นางบ่เปิด
บ่เปิดนะครับ
เพราะว่าขายแม่มันไปสองแสนกว่า
อ๋อขายแม่แล้ว
ก็เลยอยากได้เอาลูกมันไปก่อน
ครับ
เพราะว่าแม่มันสูง
อืม
สูงไง
ครับผมมี สามโคมนะครับมื้อนี้ หนาลึกครับแม่นี่ โคมสาม เบอร์โทรศัพท์ครับพ่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
อืมมาขึ้นเบอร์โทรศัพท์ <laughs> อ่าถูกผมจำเบอร์ของผมมาได้ไหม
จำได้ป่ะครับ <laughs> จำ ใส่พ่อใส่ระบบเลยนี่
แม่นี่ก็ร้อยสี่สิบคือกัน
ร้อยสี่สิบบ่ครับแม่ดอนก็ได้ ครับเบอร์พ่อสวัยนะครับผม ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสี่สี่สามนะครับผมพ่อสวัย บ้านวังเมือน
ครับบ้านน้องเบิร์น
ครับผมตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ครับสุดท้ายท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับผมที่ คอยติดตามนะครับชมคลิปของผมอยู่นะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจโดยการ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม สำหรับคลิปเปิดราคาควายมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ